สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่ขาวสิมาเฮ็ดอันหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แม่ขาวสิ เฮ็ดหน่อไม้ใส่ถุงค่ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้กิมซุงค่ะ ตัดมาแต่สวนจ้ะ อันนี้เป็น แม่ขาวหั่นไว้แล้วเด้อจ้ะผ่าเป็น ชิ้น บางๆก็บ่บางปานใดค่ะพี่น้องพอดีพอดีละจ้ะ แล้วสิเอาไปนึ่งค่ะ เอาเฮ็ดไว้ถ้ากินโดนๆจ้ะพี่น้อง หัดเฮ็ดค่ะ หัดเฮ็ดแม่ขาวบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก ไปเบิ่ง
ดีกิน อันนี้ ก็ใส่ประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้ะใส่ใส่ถุงขนาดสิบคูณสิบห้าจ้ะพี่น้อง ถุงมันใหญ่ ถุงใหญ่เกินไปอยู่ดอกแต่ว่าแม่ขาวมีถุงเหลือจากการเอามาใส่อย่างอื่นใส่งานอย่างอื่นค่ะแม่ขาวก็เลยเอา มาใส่ให้มันหมดจ้ะ น้ำตาลใส่ช้อนหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่ง แล้วก็ ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งค่ะ ไล่ลมออกให้หมดค่ะพี่น้อง ไล่ลมออกให้หมด จ้ะ พี่น้อง หลังจากที่เรา เอาน้ำตาลใส่แล้วเราก็ไล่ลมออกนะคะหน่อไม้เราจะเอาลงลายเรียงลงตามความยาวของถุงก็ได้เด้อจ้ะหรือว่าเรียงแบบนี้ก็ได้จ้ะอันนี้แม่ขาวเรียงแบบนี้จ้ะ หลังจากเราไล่ลมออกแล้วนะคะนี่เราก็ อันนี้เป็นหนังยางค่ะพี่น้อง ค่ะเป็นหนังยางจ้ะ ยาว <laughs> ถุงยาว ค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะ รัดแล้วประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แม่ขาว ทดลองเฮ็ดค่ะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกค่ะหัดเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิเป็นมันสิได้ดีคืออั่นหมู่เพิ่นเฮ็ดบ่ลมก็ออกบ่หมดปานใดบ่เป็นหยังจ้ะส่ำนี้น่าจะได้อยู่พี่น้องนี่ค่ะก็รัดประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง น้องจ๋าส่วนตัวนี้นี่เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ที่แม่ขาวเผาเด้อจ้ะ ก็สิเฮ็ดคือกันค่ะ ก็สิเอาใส่ถุงคือกันค่ะแต่ว่ามันอันนี้เป็นหน่อหน่อใหญ่ค่ะพี่น้องเผาแล้วปอกแล้ว แม่ขาวก็เลยสิเอามาเฮ็ดแบบนี้จ้ะ ก็สิใส่ถุงคือกันนั่นแหละจ้ะ ปอกแล้วล้างแล้วแม่ขาวนะแม่ขาวเอาไปล้างแล้วจ้ะ สิมาเฮ็ดใส่ถุงคือกันค่ะ แม่ขาวสิเรียงลงแบบนี้เลยจ้ะ เรียงลงตามความยาวของถุงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลคือกันค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลเข้าไปช้อนหนึ่งคือกันจ้ะ ก็ไล่ลมออกคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ไล่ลมออกค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง จ้ะ ได้ประมาณนี้หลังจากนั้นสิเอาไปนึ่งนะจ้า
เราจะนึ่งไว้ ประมาณสามสิบนาทีค่ะพี่น้อง จ้ะจังมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องจ๋า ได้เวลาครบสามสิบนาทีแล้วแม่ขาวย่างมาเบิ่งหม้อ ที่นึ่งไว้ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ อันนี้คือสาเหตุเกิดจาก ไล่ลมจากถุงออกบ่หมดค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พอเราเอามานึ่งถุงมันก็จะพองๆค่ะ อันนี้คือสาเหตุที่ เราไล่ลมออกบ่หมดค่ะ แม่ขาวสิเอาให้เบิ่งว่านึ่งไว้สามสิบนาทีเราเป็นจั่งใด ค่ะเดี๋ยว ใส่ ที่คีบจับ นิดหนึ่งค่ะพี่น้องมันร้อน จ้ะ ถ้าไล่ลมออกบ่หมดก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะพี่น้อง อ๋อ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าหรือเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่า ถ้าเขามีน้ำแบบนี้แล้วออกมา เหลืองๆใสเหลืองใส <laughs> ใสเหลืองแบบนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะใส่ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง จ้ะพี่น้อง นี่เขาก็นึ่งครบสามสิบนาทีแล้วเอาออกมาแล้วสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาก็จะใส่ถุงอีกถุงหนึ่งค่ะพี่น้อง ซ้อนถุงเข้าไปอีกค่ะในขณะที่ยังร้อนๆอยู่นี่ละจ้ะ หลังจากที่เราเอาออกจาก หม้อนึ่งมาแล้วนะคะพี่น้องซ้อนถุงเข้าไปอีกถุงหนึ่งค่ะแบบนี้จ้ะ ซ้อนถุงเข้าไปอีกถุงหนึ่ง จ้ะ ใส่หนังยางรัดอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง จ้ะ ใส่หนังยางรัดอีกคือเก่าค่ะ จ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะโอ้ยร้อนๆอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ร้อนๆอยู่จ้ะได้ประมาณนี้ค่ะ จ้ะ แล้วเราก็จะ ไปห้อยไว้ค่ะพี่น้อง เฮ็ด มัดแบบนี้หมดทุกถุงแล้วก็เอามามัดคู่กันแล้วก็ไปห้อยไว้ค่ะ สามารถเก็บไว้ได้โดนจ้ะเก็บไว้ถ้ากิน ช่วงหน้าแล้งได้จ้ะที่หน้าที่บ่มีหน่อหน่อไม้อะค่ะนี่แบบนี้จ้ะ ร้อนๆอยู่เลยจ้า เมื่อซ้อนถุงแล้ว เราก็จะเอามามัดแบบนี้ค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิไปห้อยหรือว่าไปแขวนไว้ค่ะ แบบนี้จ้ะ <laughs> บ่สวยงามดอกค่ะพี่น้อง หัดเฮ็ดใหม่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า อ่าสำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ